เหมือนแมงปอตัวน้อยที่ปีกเปียกฝน
เมื่อคุณป้าท่านนี้ก้มลงกับพิธาทำเอาว่าที่นายกของเราถึงกับกระโดดเท้าหลบในทันที และคุกเข่าลงกับพื้นก้มลงกราบคุณป้าคืน พร้อมกับถอดรองเท้าถอดเนคไทที่สวมใส่ออก ก่อนจะสวมกอดคุณป้าอีกครั้งและประชาชนที่รอคอยอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นนายกคนไหนทำกับประชาชนแบบนี้ ให้เกียรติมากเป็นว่าที่นายกที่ไม่ยกตนเหนือกว่าใคร ซึ่งก่อนที่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น พิธาก็ได้ฝ่าวงสัมภาษณ์สื่อมวลชน รวมถึงขอออกมาพบปะพี่น้องประชาชนที่รอตากฝนอยู่ด้านนอกสภาก่อน แทนที่เขาจะยืนให้สัมภาษณ์สื่อ เขากลับเลือกประชาชนมาก่อนทุกสิ่งเสมอ
ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะครับ มีประชาชนรออยู่ครับพอดี มีประชาชนมารอแล้วฝนตกนะครับไม่ได้
และการทำงานในสภาของพิธา วันแรกก็ได้ใจแม่บ้านสภาไปเต็มๆแล้ว มาตั้งแถวรอต้อนรับพิธาอย่างอบอุ่น บอกรุ้นท่านพิธาคนเดียว ซึ่งพิธาก็ให้สัญญากับพี่ๆแม่บ้านว่า ต่อจากนี้ไปจะดูแลสวัสดิการของแม่บ้านให้ดีขึ้น รวมถึงจัดหาที่พักให้กับแม่บ้าน ช็อตนี้ทำเอาแม่บ้านถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เข้ามาสวมกอดว่าที่นายกด้วยความซาบซึ้งใจเลยทีเดียวค่ะ
หวังว่าครั้งนี้ถ้าเปิดมาแล้วจะไม่ดึกมากเกินไปอะไรเงี้ยพยายาม ให้ทั้งประธานรองประธานแบบว่าทำอะไรให้มันง่ายๆเร็วๆจบกันเพราะว่าเราเข้าใจบางทีผมว่าดึกแล้วแต่ว่าพวกคุณยังเก็บโน้นเก็บที่พิเศษแล้วกว่าจะได้กลับบ้านแล้วดูแลสวัสดิการให้ดีกว่านี้ โอเคขอบคุณครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอไปประชุมบ้าง
พิธาเขาได้ที่หนึ่งแต่เขายอมสละทุกอย่างทำเพื่อประชาชนไม่ได้ทำเพื่อใคร ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว ถ้าหมากตัวนี้ก้าวไกลเดินผิด ก็จะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และถึงจะไม่ได้เก้าอี้ประธานสภา ขอให้รู้เอาไว้ว่าคุณพิธาได้ศรัทธาของคนทั้งแผ่นดินค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ กับผม พิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ขอเสนอนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรขอผู้รับรองครับ
สิ่งที่เราได้แถลงข่าวต่อพี่น้องประชาชนใน 2-3 ครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งแรกรวมถึงสิ่งที่เราได้แถลงร่วมเมื่อคืนนะครับสามารถที่จะผลักดันข้อตกลงต่างๆของพรรคจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับในการเข้าสู่การจัดตั้งรัฐบาล ต่อไปนะครับ